บทสวดมังคระสุตังเสวนาจะพารานังปันทิตานังจะเสวนาปูชาจะปูชนียานังเอตัมมังคะระมุตตมังปฏติรูปะเทสาวะโสจัปุพเทจักกะตาปุญญาตาอัตตะสมมาปณิธิจะเอตัมมังคะระมุตตะมังพามูสัจันจัสิปัญจะวินโยจัสุสิกิตโตสุภาสิตาจะยาวาจะเอตัมมังคะระมุตตมัง มาตาปิตุอุปัธานังปุตตะธารัสสะสังขโหอนาคุราจักกามันตาเอตัมมังครมุตตะมังธานันจะธรรมะจริยะจักญาตากานันจะสังขโหอนาวัชานิกัมมานิเอตัมมังครมุตตะมังอารติวิรติปะปามัจจะปานาจัสัญญโมอปปมาโทจักธรรมิสุเอตัมมังครมุตตะมัง カラワジャニワトジャーサントティジャカタニュタカレナタマスターナンエタマンカラモタマン

มาปะราชิตาสัพพะถาโสทิฆัดชันติตันเตสังมังคารามุตตะมันเตสิบสองบทสวดร,รัตนาปริทยยังกิจจิ <c oughs> ยังกินจีวิตังอิทาวะหูรังวาสเคสุวายังรัตนังปัณีตังหนาโนสัมมังอัตถิต่ถ้าฆาเตนะยธรรมปีพุทธเถรตัณนังปัณีตังเอเตนะสัตเจนะสุวัติหูตัวฆายังวิราคังอมตะตังปัณีตังยะทัชคาสัตยามุนีสมาหิตตนะเตนะธรรมเมนะสมาธิกินจีอิธรรมปีธรรมเมรัตนังปัณีตังเอเตนะสัตเจนะสุวัติหูตัว ยมพุทธเสโทปริวันนะยิสุจริงสมาธิมานันตาริกัญยามาหูสมาธินาเตนะสมโนวิชเตยิธรมปิธรรมเมรตานังปะนีตังเอเตนะสัจเจนะสวัสดิหัวโเยปุคราอัตสตังปัสสะท้าจตาริเอตานิยุขานิโหนเตเตทะขีเนียสุขตัสสะสาวกาเอเตสุทินานิมัทภรานิธรรมปิสังเคระตานังปะนีตังเอเตนะสัจเจนะสวัสดิหัวโเยสุขายุตตามาราสาทันเฮนันิกามิโน โกตามาซาสนามหีเตปติปัตตาอมตังวิไขหารัฐามุธานิผู้ถิงภูนชามาไนทมปีสังเคระตานังปานีตังเอเตนะสัตเตนะสุวัติหูตุวขีนางปุรานังนวังนาติสัมภวังวิรัตติจิตตายติเคปวัสมิงเตขีนาพีชาวิรุณหิชันทานิพผันติทีรายาธายัมปะทีโพยทมปีสังเคระตานังปานีตังเอเตนะสัตเตนะสุวัติหูตุ สิบสามบทสวดธรรมบทสหัสสวรกอัตตาหเวชิตังเสอยโยยาใจายังอิตาราปชาอัตตะทันตัสาสะโพสสานิจังสัญญาตาจารินโนเนวะเทโวนคะันทัพโหนะมารุสหภุมุนาชิตังอปะชิตังกะยิราตถารูปสัสสะชนตุโนสิบสี่บทสวดเกศปุตตสุ ภาสิตามิทังเตนะภะกวตาชาณาปัสสะอาอระหัตาสัมมาสัมพุทเทนะเอธะตุมเฮมาอนุสาวเนะมะปะรัมมะปะรายมะอิติกิยลายมะปิตะกะสัมปะธานีนะมะตะกะเฮตุมานายะคะเฮนะมะอาการะปะดิวิตะเกนะมาทิตินิชานักันติยามาภะพะรูปะตาเยมา สามโนโนภารอยาถาตุเมเหตตนาวชเนยยาถาอิเมธมะอากุสระอิเมธมะสาวาชัยเมธมะวินยูขารหิตาอิเมธมะสมมตตาสมมทินาอะหิตายทุกขายาสังวตัตติอัตตุเมเหตปะสะเฮียถายาถาตุมเหตตนาวชเนยยาถาอิเมธมะากุสระอิเมธมะสาวาชอิเมธมะ กินโยปัสสัทธาอิเมธามาสมัตาสมาทินาหิตายสุขายาสังวัตติอัฏฐะตุเมให้อุปะสัมปัชวิหะเรยาธาติสิบห้าบทสวดอุปะเนยสุตร อุปานิยเตชีวิตัมมะปมยํสรูปานิตัสสะนสันติตานาเอตังพยํมรเนเปขมาโนปุญญานิกยิรธสุขาวหานิอุปานิยเตชีวิตัมมะปมยํสรูปานิตัสสะนสันติตานาเอตังพยํมรเนเปขมาโนโลกามิสังปชะเฮ သံတေပေခောယောဓကာယေနသံဃေမောဝါစာယဥ vartheta ေတသံသံတဿပေတဿ ਸੁ ခာယဟောတိယံชีဝမနောပကာရတိ पु ညံ ธรรมโมหาเวรคติธรรมมาจาริงธรรมโมสุจินโนสุขามาวะหติเอสานิสังโสธรรมเมสุจินเนนะทุคติงคัจจติธรรมมาจารีสัพเพสังขารานิจจติยะถาปัญญายปัสสติอัฏฐนิพินติทุเขเอสามะโคุยสุติยาสัพเพสังขาราทุเขติญาถาปัญญายปัสสติ อาถานิพินตติทุเคอสามารถคอิสุทิยาสัพเมานตาติยาธาปัญญายปัสสติอาถานิพินตติทุเคอสามารถคอิสุทิยา16บบทสวดอปันนกะชาดก Apana kathana megetodi yang ahutakika eta tanya yamehawi, tangkan hia, apana kang pahungwe, saranang yan te papata ni wananica, aramaruka ke te yani manosa peyata cita, ne tangko ke mang ne tang saranamu tamang ne tang saranama pamasa patuka pamucati, yota putanja tamanja sangkanja, saranang kato jata riaria sardani sama pan ତତେ ତୋ ඛ ັງໂພາສະໂມປະທັງທ ah e ຸກຂສາສາຕະອະຕິກມ e ັງອະရိຍັນຈາທັງຄິຄັງທຸໂພະປະສະໝະຄາມິນັງເຕຕັງໂພສະລະນັງເຄມັງເຕຕັງສະລະນະມຸຕັງອີຕັງສະລະນະ મા ຄັມະສະພທຸ